ท่านผู้ชมครับโรค SLE ภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองเป็นอีกโรคหนึ่งที่ผู้ป่วยมักจะได้ยินว่าต้องเป็นไปตลอดชีวิต แต่ความจริงก็คือมีผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยนะครับที่ใช้เอนไซม์บำบัด แล้วปัจจุบันนี้ก็ไม่มีอาการของโรคนี้อีกเลยครับ
ป่วยเป็น SLE ค่ะ SLE เป็นลูปัสค่ะ ตอนนั้นก็คือมันมีอาการบวมอะค่ะ ตื่นตอนเช้ามาก็บวมบวมเหมือนลูกโป่งเลย มันก็ฉี่ไม่ออกด้วยค่ะ มีอาการของไตเพิ่มขึ้นมา คือมันไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันภายในอะค่ะ โดนฝนก็ไม่ได้ โดนร้อนจัด โดนแสงแดดเยอะๆก็ไม่ได้ พอตั้งครรภ์แล้วโรคกำเริบพอดี ก็เลยต้องยุติการตั้งครรภ์ตอนนั้นคือโรคสงบแล้วค่ะโรคสงบแล้วคราวนี้พอตั้งครรภ์แล้ว มันทำให้โรคกำเริบขึ้นมาได้อะค่ะหมอเขาบอกให้เลือกสองทางคือ จะเลือกลูกหรือว่าเลือกแม่ กระดูกพรุนแล้วก็กินเยอะๆทำให้ภูมิต้านทานโรคไม่มีไตทำงานหนักขึ้น
คุณยุจึงเริ่มมองหาทางเลือกอื่นๆ เข้ามาดูแลตัวเองเพิ่มเติมค่ะ ในช่วงนั้นคุณยุได้รู้จักกับศาสตร์การแพทย์ทางเลือกด้านเอนไซม์บำบัด ศาสตร์ที่มาจากธรรมชาติ หลังจากนั้นสุขภาพของคุณยุจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าจากที่ตัวหนูคนแบบมันไม่ค่อยสบายตัวใช่ไหมคะ มันจะมีอาการปวดหัว ปวด ตรงเข่า ปวดตามร่างกายอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าตัวบวมๆตลอดเวลาฉี่ก็ไม่ค่อยออกใช่ไหมคะ มันก็แบบคลายขึ้น มันเหมือนกับสบายตัวขึ้นนิดนึง แล้วมันก็เรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนคนปกติเนอะหนึ่งค่าไตมันก็ลดลงจาก3ใช่ไหมคะ แล้วมากินเอนไซม์ตอนนี้ก็เหลือเป็น 1.8 ลดลงมาใกล้จะปกติ ก็ดีใจมากค่ะ คิดว่า แต่ก่อนเคยหมดหวังว่า อุ๊ย ชีวิตจะเป็นยังไงยังเด็กอยู่ต้องตายแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันไม่มีแรงที่จะทำงานอะไรอย่างเงี้ย คิดมาก คราวนี้พอได้กินแล้วรู้สึกว่าเหมือนตัวเองยังอยู่ได้อีกนาน แล้วก็บอกว่ายังมีแรงทำงาน